วันนี้พี่เรานะคะมาเล่นเกมผี
โอ้ย
ใน Roblox
โอ้ย อะไรเนี่ย
ทุกคนเกมนี้ทุกคนเคยเล่นไหม
กล่องกาก กล่องกาก
มันคืออะไรอย่าง กล้องวงจรอะ
เออเดี๋ยว มึงใครนั่นน่ะ
เห็นไหม
มึงใคร
เราสามารถถ่ายคลิปนานๆได้
มึงใคร นี่มึงใครอ่ะ มึงใคร โอ้ยเผลอกดโหมดเล่นคนเดียวกูกลัวเลยจังหวะนี้
ไอ้โมจะเปลี่ยนแมปก็ได้นะมันจะถ่ายคลิปได้อยู่
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยหลอนชิบหายเลย
นี่คือชื่อเกมของพี่เรานะเอ้ามันมองไม่ค่อยชัดอะ ไม่เป็นไร
อยากเปิดประตูกูออกดีกว่ากลัว
เป็น จะเห็นชื่อพี่เราไหมเดี๋ยวเราให้ดูไอ้โมเปิดชื่อเขาดูหน่อย
แล้วเล่นใหม่กันแล้วกัน
เอาไหม
เล่นใหม่ไอ้ที่แบบ
เอาแล้วจะแล้วจะเอานี้อ่ะ
จะหาเพื่อนเล่นด้วย
นี่เราไม่ได้อยู่ห้องห้องที่เรานอนนะเราอยู่ห้องของอาเราชื่ออาแต้ม
เออแบบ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 
พี่เราตัดหัวแล้ว พี่เราตัดผมแล้วกลายเป็นอานันต์ปัจชเยอปัจเทเทนะ
เล่นกับเพื่อนโอ้นี่ไงเล่นกับเพื่อน
ไอ้โมออกหน่อย
เพื่อนเยอะเลย
เมื่อไรอาจจะออก
ไม่ออกกะจะเล่นแบบนี้หาเพื่อนอยู่อุ้ยอันนี้สี่คนเฮ้ยใครจะเข้าบ้าง ตรงนี้สี่คนน่ะ เข้าไหมเข้าไหม
สี่คนนี่สี่คน
เออ ไปเพื่อนเข้าห้องนี้ไหม
ที่เราตัวเป็นแบบนี้นะ
โอ้ยกดติดอยู่ในทีวีช่วยกูด้วย ใครก็ได้เข้ากับฉันหน่อย ไม่มีใครเข้าเลย
เขาจะเจออย่างนั้นก็เข้าไปในนั้น
แล้วก็จะเจอผี
อีก
<laughs> ใช่แล้ว เอ้ยมีคนเข้าไปหนึ่งแล้วแล้วก็ออกมาครับมึงจะออกทำอะไรวะหรือว่าจะเข้ากับมึงเนี่ย เอ้ยมีคนเข้าครบสี่คนแล้วเรามีเพื่อนแล้ว โอ้
เป็นสายงานเป็นตัวออกประจำออกประจำบะ
เอามันขึ้นว่าสี่คนมันหายไปไหนหนึ่งคนวะเอ้ยมันขึ้นว่าสี่คนมันหายไปไหนหนึ่งคนอะ
มอง
หายตัว
ทุกคนเนี่ย
โอ
ดูดิ้
ยโอ้ย นี่นะครับ
ไอ้โมถ้าเกิดเจอผีแล้ว ไอ้โมถ้าเกิดไอ้
เออ เออเฟอกด
เอาออกอะออกเราไปดูชื่อน้อง
อ้อ
เฮ้ยสองคนเหรอ
โอ้ยเล็กเอาแล้วกูก็เด้งมาอะไรไม่รู้ครับที่ไหนไม่รู้
แบตหมด
ลบคลิปนี้ ออกซะ
ทำไม